บันฮีจิน นักศึกษาสาวหน้าตาดี แต่วันหนึ่ง ชีวิตดันเล่นตลกกับเธอ เมื่อรักแรกของเธอดันจบลงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ และนั่นก็ทำให้เธอเริ่มโปรเจกต์ใหม่ที่ชื่อว่า หลักสูตรรัก หนึ่งศูนย์หนึ่ง หากคุณผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้วก็เชิญมารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เปิดเรื่องมาด้วยบันนี่หรือนางเอกของเรื่อง ที่กำลังเล่าเรื่องความรักของเธอให้เพื่อนสาวของเธอฟัง นางเอกก็ได้แนะนำแฟนคนนี้ให้เพื่อนของเธอรู้จัก ทว่าเพื่อนสาวทั้งสองคนกลับไม่ค่อยเข้าใจนางเอกว่าทำไมนางเอกต้องไปคบกับคนนี้ เพราะว่าหน้าตาของเขาก็ไม่ได้หล่อสักเท่าไหร่ เพื่อนของเธอก็ถามว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เริ่มต้นมาได้ยังไง นางเอกก็เล่าว่าบงซูคนนี้ตามจีบเธออย่างหนักจนเธอยอมตกลงคบด้วย แถมเธอยังคิดว่าสิ่งสำคัญก็คือผู้ชายคนนั้นชอบเธอไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องหน้าตาเลย หนุ่มบงซูคนนี้ก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร เขาทำให้นางเอกมีความสุขอยู่เสมอ และนั่นก็ทำให้นางเอกรักเขาไม่หยุด ในวันต่อมา บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส นางเอกที่มีนิสัยร่าเริงก็มีความสุขกับการมาเรียน หลังจากที่เธอก้าวเท้าลงจากรถเมล์มา ก็ได้ยินเสียงตะโกนเรียกมาจากอีกฝั่ง เสียงเรียกนั้นก็คือบองซูหรือแฟนหนุ่มของเธอนั่นเอง ทั้งคู่โบกมือทักทายกันด้วยความรัก และเมื่อทั้งสองคนมาเดินด้วยกัน บองซูก็ชวนแฟนสาวของเขาไปเที่ยว แต่เป็นการไปเที่ยวแบบค้างคืน จังหวะนั้นบองซูก็หยิบสร้อยไข่มุกที่อยู่ในกระเป๋ามาสวมให้นางเอก ขณะที่เขากำลังจะสวมสร้อยนั้นให้เธอ เผอิญว่ามีชายหน้าตาดีคนหนึ่งดันมาชนเข้าซะก่อน จนทำให้สร้อยไข่มุกที่บองซูซื้อมาตกลงพื้น แต่ก็เป็นโชคดีของบองซูที่สร้อยไข่มุกนั้นไม่ได้เสียหายอะไรมาก และหนุ่มหน้าตาดีคนนี้ก็ชื่อวังแจยอน บองชูต่อว่าวังแจยอนที่ไม่ดูตาม้าตาเรือ นางเอกก็พยายามห้ามเขาบอกว่าสร้อยคอมันไม่เป็นอะไรแล้ว ก่อนที่ภาพจะตัดเข้าไปในคาเฟ่ของมหาลัย นางเอกที่ใส่สร้อยไข่มุกก็เดินเข้ามาอวดกับเพื่อน ว่าแฟนหนุ่มแสนดีของเธอเป็นคนซื้อมาให้ แถมเธอยังดูพอใจในสร้อยไข่มุกนี้มากเลย แต่เพื่อนสาวทั้งสองคนก็บ่นว่าทำไมเธอไม่คบหนุ่มหล่อๆบ้าง จังหวะนั้นก็มีหนุ่มหน้าตาดีเข้ามาคุยกับนางเอก แต่นางเอกดันไม่สนใจสักเท่าไหร่ ในขณะเดียวกันก็มีหนุ่มนักศึกษาใหม่หน้าตาดีที่ชื่อชาจีวอน เขาได้มาลงทะเบียนเรียนใหม่ที่มหาลัยเยอิน แถมชาจีวอนยังอยู่สาขาเดียวกันกับนางเอก ขนาดอาจารย์ฝ่ายทะเบียนยังหลงไหลในความหล่อของเขาเลย หลังเรียนเสร็จนางเอกก็โทรหาบองชู แต่เขาไม่รับสาย ฝั่งบองชูเขากำลังนั่งอยู่ในห้องสตูดิโอของมหาลัย เขาเห็นสายของนางเอกที่โทรเข้ามา แต่เขาเลือกที่จะไม่รับสายเธอ ดันรับสายของเพื่อนแทน และระหว่างที่เขากำลังคุยกับเพื่อน มือของเขาดันไปเผลอกดปุ่มถ่ายทอดสดผ่านไมค์โดยไม่ได้ตั้งใจและเขาก็ยังไม่รู้ตัว บองชูเขาพูดกับเพื่อนว่าที่เขาคบกับนางเอกเพื่อหวังที่จะได้นอนด้วยกันเท่านั้น และสร้อยที่เอามาให้เธอก็เป็นเพียงสร้อยที่ก๊อปเกรดเอ และของขวัญนนี้ก็เอามาล่อนางเอกให้ไปเที่ยวกับเขา เขาจะจัดการนางเอกในคืนอาทิตย์นี้ ขณะเดียวกันฝั่งนางเอกและคนอื่นๆในมหาลัยก็ได้ยินเสียงประกาศนี้ทำเอานางเอกนั้นช็อกจนพูดอะไรไม่ออก เธอคิดมาตลอดว่าแฟนหนุ่มของเธอที่หน้าตาไม่ค่อยดีเป็นคนที่ดีมาตลอด แต่ใครจะไปรู้หน้าตาเขาไม่ดีแถมยังนิสัยไม่ดีอีก นางเอกรีบรวบรวมสติให้ได้มากที่สุดก่อนจะรีบมุ่งหน้าไปจัดการเขาทันที ฝั่งของบงชูก็รู้ตัวตอนที่เพื่อนเขาเข้ามาเรียก เมื่อบงชูเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งออกไปจากห้องสตูดิโอกลัวว่านางเอกจะได้ยิน และเมื่อบองชูเห็นนางเอกเขาก็ก้มกราบขอโทษเธอ ฝั่งนางเอกก็ไม่ให้อภัยเข้าไปต่อยบงชูด้วยความโกรธบอกเลิกเขาต่อหน้าคนทั้งมหาลัย และในเหตุการณ์ก็มีชาจีวอนและวังแจยอนยืนอยู่ในนั้นด้วย หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์แย่ๆมา นางเอกก็รีบหนีกลับบ้านทันทีทว่าเพื่อนสาวทั้งสองคนก็เป็นห่วงนางเอกเลยไปรอเธออยู่ที่บ้าน ก่อนที่เพื่อนสาวทั้งสองคนจะเข้าไปกอดปลอบนางเอก และทั้งสามคนก็พากันไปนั่งกินเหล้าย้อมใจ นางเอกก็ตัดสินใจว่าต่อไปนี้เธอจะคบแต่ผู้ชายหน้าตาดีๆเท่านั้น โดยมีเพื่อนสาวทั้งสองคนคอยสนับสนุนเธออยู่ตลอด เช้าวันรุ่งขึ้น นางเอกที่ตื่นนอนมาก็บอกพ่อกับแม่ว่าเธอจะพักการเรียน พ่อกับแม่ก็พยายามห้ามเธอ เพราะเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว ย้อนไปในอดีต นางเอกเคยอยากจะพักการเรียน แต่เธอเปลี่ยนใจเมื่อเห็นผู้ชายหน้าตาดีๆย้ายมาอยู่ข้างบ้าน แถมผู้ชายหน้าตาดีคนนั้นก็ยังอยู่โรงเรียนเดียวกันกับนางเอก กลับมาในปัจจุบัน นางเอกก็ยังยืนยันว่าเธอจะพักการเรียนจริงๆ ที่มหาลัย วันนี้นางเอกก็เข้ามาเอาใบคำร้องขอพักการเรียน แต่ทว่านางเอกดันบังเอิญเจอกับชาจีวอน ชาจีวอนได้เข้ามาถามทางนางเอกเพราะเขาสับสนทาง และเมื่อนางเอกจ้องไปที่หน้าของชาจีวอนก็เหมือนกับว่าเธอถูกมนต์สะกด คิดละเมอเพ้อฝันไปไกล ก่อนจะเปลี่ยนใจฉีกกระดาษคำร้องขอพักการเรียนทิ้ง ซ้ำรอยกับเหตุการณ์ในอดีตเป๊ะๆเลย เมื่อนางเอกได้สติก็เดินไปส่งชาจีวอนที่ห้องสมุด ระหว่างทางนางเอกก็บอกชาจียอนว่า งั้นเรามาเป็นเพื่อนกันนะ เพราะว่าชาจีวอนและนางเอกอยู่สาขาเดียวกัน และเมื่อเดินมาส่งชาจีวอนเสร็จ นางเอกก็บายบายเขาก่อนจะเดินหนีไปแบบเขินๆ นางเอกที่มีอาการเขินเดินมายังไม่ไกลสักเท่าไหร่นัก เธอก็ดันมาโดนมนต์สะกดของวังแจยอน หนุ่มหล่อที่เดินชนบองชูเมื่อวาน พอเห็นหน้าเขาไกลๆ เธอก็ละเมอเพ้อฝันไปไกลอีกแล้ว ต่อมาชาจีวอนได้มาเจอกับประติมากรรมของนางเอก ตอนที่เขาจะรู้สึกว่าประติมากรรมนี้มันดูคล้ายๆกับตัวเองยังไงก็ไม่รู้ วังแจยอนที่เดินมาเจอกับชาจีวอนพอดี เขาก็หลุดขำชาจีวอนออกมา ก่อนจะเดินหนีไป ทิ้งชาจีวอนยืนงงอยู่คนเดียว และเมื่อทั้งสองคนมาเจอกันครั้งที่สองก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก เพราะว่าวังแจยอนดันมาแย่งล็อกเกอร์ของชาจีวอน ขณะที่ชาจีวอนกำลังจะใส่ของในล็อกเกอร์นั้นพอดี และเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ชาจีวอนเริ่มไม่ค่อยชอบหน้าวังแจยอน ฝั่งนางเอกกำลังเล่าเรื่องหนุ่มๆให้เพื่อนของเธอฟัง ว่าเธอดันเจอหนุ่มหล่อทั้งสองคนโดยบังเอิญ เพื่อนสาวทั้งสองคนก็สนับสนุนให้นางเอกหาผู้ชายหล่อสักคนมาดามใจ ตัดฉากมาที่วังแจยอนที่กำลังเครียดเรื่องโปรเจกต์แถมยังต้องส่งเข้าแข่งขันอีก และในขณะที่เขากำลังนั่งตัดต่องานอยู่ สาวๆก็เดินเอาขนมมาจีบเขาไม่หยุด แต่วังแจยอนกลับไม่ได้สนใจขนมนั้นเลยสักนิด กลับเอาขนมนั้นให้รุ่นน้องทั้งสองคนไปกินแทน ในขณะที่รุ่นน้องกำลังหยอกวังแจยอนอยู่ จังหวะนั้นเขาก็เหมือนกำลังจะตกมาจากบันได แต่เขาก็เริ่มทรงตัวได้ ส่วนนางเอกที่กำลังเดินขึ้นบันไดอยู่ก็เห็นเหมือนว่าเขาจะตก ด้วยความหวังดีเธอเลยเข้าไปรับเขาไว้ แต่นั่นก็ทำให้เหตุการณ์แย่ลงกว่าเดิม เพราะวังแจยอนดันล้มตกบันไดมา และทำให้แล็ปท็อปที่อยู่ในมือเขาหลุดออกมาตกลงพื้นจนจอแตก ทุกคนเห็นแบบนั้นก็ถึงกับตกใจ เพราะว่าโปรเจกต์ที่พวกเขาทำยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี วังแจยอนเลยเรียกให้นางเอกมานั่งคุย นางเอกที่เห็นราคาแล็ปท็อปของวังแจยอนก็ต้องตกใจมากกว่าเดิม เพราะว่าราคาของแล็ปท็อปเครื่องนี้ตั้งสองล้านวอน นางเอกก็ขอโทษเขากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขอชดใช้เขาเป็นงวดๆ และในขณะที่เธอกำลังจะเดินหนีวังแจยอน เขาก็คว้าแขนของเธอและบอกให้เธอทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ นางเอกเลยจำใจต้องทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้เขา ตกเย็นขณะที่นางเอกกำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่คนเดียว แถมตอนนี้ยังเป็นงานรับน้องของมหาลัย และจังหวะนั้นชาจีวอนก็เดินเข้ามา เมื่อนางเอกเห็นเขาก็โบกมือให้เขามานั่งกับเธอ และเมื่อถึงพิธีรับน้อง ชาจีวอนก็ต้องลุกขึ้นไปแนะนำตัว เพื่อนสาวที่นั่งอยู่กับนางเอกก็บอกว่าชาจีวอนเป็นทายาทธุรกิจใหญ่ นางเอกรู้ความจริงจากเพื่อนเธอก็ตกใจจนไปไม่ถูก แถมชาจีวอนยังได้มาจับคู่กับนางเอก และทั้งสองคนก็เริ่มต้นด้วยดี จนกลายเป็นเพื่อนกันมากกว่ารุ่นน้องกับรุ่นพี่ซะอีก นางเอกที่นั่งตรงข้ามอยู่กับชาจีวอนเธอก็เกรงๆนิดหน่อย จนชาจีวอนหลุดพูดมาว่าเธอก็น่ารักดีเหมือนกันนะ และในขณะที่กำลังดื่มเหล้ารับน้อง ชาจีวอนที่ดื่มไม่ถนัดก็นั่งเกรงเพราะว่าดื่มไม่เป็น นางเอกเห็นแบบนั้นเลยออกตัวดื่มแทน พอออกมาข้างนอก ชาจีวอนก็ขอบคุณเธอและสัญญาว่าเขาจะเลี้ยงข้าวเธอเร็วๆนี้ ส่วนวังแจยอนที่มางานรับรุ่นน้องระแวกเดียวกันกับนางเอก เขาก็ไม่ค่อย enjoy กับงานสักเท่าไหร่นัก เพราะว่ากำลังเครียดเรื่องโปรเจกต์ที่ยังไม่เสร็จ เมื่อเขาออกมาข้างนอกเพื่อมาสูดอากาศ ก็ดันเห็นนางเอกกำลังสนุกในงาน แถมตอนนี้นางเอกก็ยังเมาขั้นสุดแบบไม่มีสติ วังแจยอนก็คิดว่าเธอนั้นควรทุกข์เพราะว่าทำแล็ปท็อปของเขาพัง เพราะว่าจังหวะนั้นนางเอกกลับเห็นวังแจยอนเลยออกมาคุยข้างนอกด้วย และเมื่อนางเอกมาเจอหน้าวังแจยอน นางเอกก็ต่อว่าเขาไปว่าเป็นคนแย่ แต่อย่างไรก็ตามเธอก็หลุดชมว่าเขาหล่ออยู่ดี และเผลออาเจียนใส่เสื้อของเขา เช้าวันรุ่งขึ้น นางเอกที่ตื่นมาในห้องนอนของตัวเองก็งงว่าเธอนั้นกลับบ้านมาได้ยังไง และเมื่อนางเอกค่อยๆทวนความจำเมื่อคืนก็จำได้ทันทีว่า เธอไปสร้างวีรกรรมสุดแสบไว้กับวังแจยอน ทางวังแจยอนที่กำลังนั่งซักเสื้อผ้าที่นางเอกอ้วกใส่อยู่เมื่อคืน เขาก็กำลังนั่งวางแผนเพื่อที่จะแก้แค้นนางเอกให้ได้ และเมื่อมาเจอกันที่มหาวิทยาลัย เขาก็พยายามจะพูดกับนางเอก แต่เธอดันวิ่งหนีเข้าไป วังแจยอนจึงต้องวิ่งไล่ตามนางเอกอย่างกับตำรวจวิ่งจับโจร ทั้งคู่ก็พากันวิ่งเข้ามาในงานของมหาลัยกลางแจ้ง นางเอกที่เห็นชาจีวอนและพยายามซ่อนตัวอยู่หลังเขา ทว่าวังแจยอนก็เห็นเธออยู่ดี จังหวะนั้นก็มีโดรนกำลังบินมาชนหน้านางเอก และเธอดันไปดึงคอเสื้อของวังแจยอน ทำให้วังแจยอนเกือบล้มทับนางเอก ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสปอยซีรีส์ในตอนนี้ หากไม่อยากพลาดความสนุกในครั้งต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ